ความแตกต่างทางความคิด ย่อมไม่ใช่ภัยอันตราย เพียงแต่ต้องปรับความเข้าใจกัน ด้วยความอดทน และด้วยความเมตตา อย่างไรก็ตาม ขอให้ระมัดระวังการวิวาทบาดหมาง จนถึงขั้น ผูกพยาบาทอาฆาตมาดร้าย นั้นจัดเป็นภัยใหญ่หลวง ที่จะทำลายทั้งตนเองและส่วนรวม ให้ย่อยยับไปได้ในที่สุด พระโอวาท สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงประทานไว้ เมื่อวันพุธที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด